ต้นอะไรครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ต้นย่านดาโอทางปากใต้เขาเรียกย่านดาโอเนาะคุณอยู่ปากใต้ไม่เหรอ
อาจารย์แต่ผมไม่เคยเห็นนะเคยเห็นนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ไปรู้จัก
นราธิวาส เห็นเขาว่านราธิวาสเนี่ยเป็นต้นกำเนิดเลยล่ะแล้วมันก็อยู่ในวง
นี่แหละ
โบฮีเมีย
ครับ
เราเรียนโบฮีเมียเนาะไอ้พวกไอ้
ครับ
อะไรอ่ะพวกกาหลงจงโกโยธกา
โยธกา
นี่ดูง่ายพวกนี้มันเป็นใบสองแฉก
ครับ
ใบสองกลีบออกมา ใบคล้ายๆใบแฝด แต่ต้นนี้พิเศษหน่อยก็คือใบออกเป็นสีทอง
ใบสีทองนี่สวยมากนะ
สวยมากทางปากใต้นี่เขาเอาใบมา หนึ่งชุดเนี่ยนะเขาเอาไปทำใส่กรอบเนี่ยขายได้500 บาท
อ๋อที่เป็นแบบของที่ระลึกอ่ะผมเห็นอยู่
ผมก็บอกเนี่ยนักศึกษา เราเห็นมันร่วงๆเนี่ยไม่ทำของที่ระลึกเอาไว้ขายมั้ง
เอาไปขาย
ใช่ไหม
เออใช่ใช่ผมเห็นอยู่ผมเห็น
แล้วอะไรรู้ไหมเราตอนที่เราตั้งคณะเนี่ย
ครับ
เขาให้เลือกสีคณะเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่สีคณะสถาปัตย์นะที่ผมเรียนมาก็จะเป็น อย่างสถาปัตย์จุฬาก็เป็นสีน้ำตาลกับเหลือง
น้ำตาลเหลือง
น้ำตาลเหลือง
ครับ
ที่ไหนก็ส่วนใหญ่น้ำตาล
ครับ
อาจารย์เลยเห็นใบสีทองนะ เราก็เรียกน้ำตาลทองไว้
ภูมิทัศน์
ภูมิทัศน์เนี่ย
น้ำตาล
ใช้สีของย่านดาวโอ แต่ตอนนั้นอาจารย์สมพรท่านเอามาปลูกแล้ว
นี่แหละ อ๋อ
ท่านเอามาปลูกเป็นไม้เลื้อยอยู่ใต้ต้นพยอม
ตัวนี้เหรอ
พยอมเนี่ยสวยมาก พยอมเนี่ยเวลาออกดอกนี่พลูมาก
อาจารย์แล้วนี่มันกี่ปีมาแล้วเนี่ยครับ
ก็จำไม่ได้แล้วคืออย่างนี้ มีอยู่ปีหนึ่ง อาจารย์ไปร่วมต่อต้านเขาไอ้กาต้นพยอมอ่ะ แต่พอนึกแล้วก็นึกออกแล้วตอนนั้นจะมีซีเกม
ครับครับ
ใกล้ๆกับที่คณะเราเปิดเนี่ยแหละ
อ๋อ
มันมีซีเกมเขาจะตัดถนนเอาต้นพยอมตรงหน้ากาดต้นพยอมทิ้งหมดเลย
ก็เกือบจะ 40 ปี ครับ
เราก็เสียดายไงไปช่วยต่อต้าน ใช่ไหมแต่สุดท้ายทานไม่ไหวก็บอกว่าจะมีงานใหญ่เขาบอกอย่างนั้นเอาย้ายไปก็แล้วกัน
อืม ย้ายไปปลูกที่อื่น
ย้ายไปทีนี้การย้ายอาจารย์ก็รู้ว่าพูดไปงั้นแหละไม่รอดหรอก
อืม
แล้วรู้สึกเขาย้ายไปไว้ที่สวนล้านนาเราเก้านั่นแหละ
ครับ
ใช่ไหมตอนนั้นคณะเราเป็นที่รู้จักดีแล้วนะ
อ๋อเลยฮะ
อาจารย์ก็บอกแล้วพอตอนหลังเห็นว่าอะไรไม่ค่อยเข้าท่าในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะ อาจารย์ก็ไปร่วมกับกลุ่มที่เขา
ครับ
พยายามรณรงค์อะไรเงี้ยแต่บางครั้งก็ไม่อยู่
อืม ครับ
ก็เลย อาจารย์เจ็บใจมาเล่าให้อาจารย์สมพรฟังก็บอกอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเอาพยอมในสวนเราสวนป่า
ครับ
6 ต้นเนี่ยมันก็มีตอนนั้นมันมี6
เออ
ต้นแต่ว่าอาจารย์เขาไปหยิบผิดมา
เออ
ด้านนี้กลายเป็นตะเคียน <laughs> เป็นตะเคียนแต่มันอยู่ในวงเดียวกัน
หยิบผิด อ๋อ
ลูก ตายังหัวเราะเลยบอกอาจารย์สมพรไปหยิบมาผิดแต่ไม่เป็นไรมันเป็นไม้ใหญ่เนี่ยมันถึงกลายเป็นมีไม้ใหญ่อยู่หน้าตึก
อืม
ก็ แล้วแต่เนี่ยตอนนี้พอเอาอาจารย์สมพรเอาก็คนเดียวกันเนี่ย <laughs> เอาย่านดาโอะมาเนี่ยนะมันเลื้อยเว้ย
เออ ครับ โห
มันขึ้นไปยอดแล้วมันไปบังใบอ่ะ
ครับ
ผมก็กลัวพยอมมันจะตายแต่ตอนนี้พยอมเขาเก่ง เนี่ยก็เลยมองขึ้นไปมันจะมีสองต้นอยู่
ยังไม่ตายนะอาจารย์
ไม่ตาย
โอ้โหอยู่กันได้นะ
ผมตอนนั้นผมก็กลัวมันจะตายผมบอกเฮ้ยถ้ามันขึ้นไปสักประมาณครึ่งต้นพยอม ช่วยตัดแต่งได้ไหมหรือไม่ก็ให้มันเป็นเลื้อยไปที่อื่น
เออ เออ
ทำเป็นค้างให้มันเลื้อย
ครับ
แล้วเขาก็อยู่ได้
มันไม่ตาย
แต่ว่าบางต้นก็ตายไปแล้วนะ
ครับ
อยู่ไม่ครบ6ต้นแล้ว
โอ้โห นี่คือเรื่องราวของชาวภูมิทัศน์นะครับผมมีเรื่องสนุกสนุกมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องต้นไม้ผมเองนี่มาเรียนที่นี่เรื่องต้นไม้นี่ไม่มีก็เลย no idea ฮะแต่ได้มารู้จักที่นี่แหละครับการหลงชงโคโยธกาเนี่ยฮะ
แล้วอีกต้นผมเสียดายมากอาจารย์นุพร ท่านก็ชอบหาอะไรมาปลูกเนาะบอก
ครับ
ก็ตระกูลเดียวกันเนี่ยโบฮีเนียเนี่ยท่านเอาไอ้ต้นอรพิม อันนี้ไม้ไทยเลยอรพิม
อรพิม โอ้ชื่อเพราะนะ
โบฮีเนียวินิติอี
อื้อหือ
ตั้งชื่อตามพญาวินิตวนันดร
ครับ
นักพฤกษศาสตร์ รุ่นเดอะเลย
ครับ
รุ่นก่อนอาจารย์เต็ม
อืม
แล้วท่านตั้งชื่อตามชื่อลูกสาวชื่ออรพิมเป็นชื่อไทย
อ๋อ
เอามาปลูกตรงเนี้ยแต่มันไม่รู้ใคร ไม่ดูแลกันดีๆมันตายไป
ตายชื่ออร
ไม่ใช่มันก็ยากนะมาขึ้นมันก็เป็นไม้เลยหายาก
มันหายากนะ
ดอกสีขาวสวยมากผมเสียดาย
อรพิม โอ้
เดิมมันก็เอามาปลูกตรงเนี้ย มันอาจจะ สถานที่ไม่เอื้ออำนวย
อาจจะไม่เอื้อก็ได้ครับแต่ว่ามีไม้ใหญ่อยู่
เพราะนั้นมันจะมีสองต้นคุมกันอยู่อันนั้นใบเล็กที่ใบใหญ่
ด้านนี้ก็เป็นเหมือน
นี่เป็นประดู่ม่วง สมัยท่านอาจารย์ชวาน
ครับ
ท่านไปชอบต้นประดู่ม่วงที่วัดอุปคุต
ครับ
ไม่ใช่เลยตรง อะไรอ่ะ พุทธสถานอ่ะ
ครับ
มันมีอยู่ต้นสวยมากเลยเวลามัน ออกดอกมาแล้วมันร่วงลงที่พื้น เป็นสีม่วงเต็มไปหมดท่านก็ไปขอ รู้สึกไปขอใครไม่รู้ขอไอ้เม็ดมาแล้วก็มา ให้ปลูกกัน
ครับ
เนี่ยกลายเป็นต้นใหญ่สูงมากแล้วเวลามันออกดอกจริงนะช่วงนั้น จะรับปริญญาโอ้โหบัณฑิตมาชอบมากแต่ตอนนั้นมันต้นเตี้ยแค่นี้นะ
ครับ
มันจะสวยไปหมดเลย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันสูงแล้วมัน ต้องแหงนมอง
ใช่ครับตอนนี้สูงมาก
ก็เลยกลายเป็นหน้าตึกเราก็มีไม้ใหญ่ไม้อะไร
สวยงามครับมีร่มรื่นด้วยครับนี่คือ เป็น
มีต้นสักมีอะไรด้วย
ดินแดนของเราชาวภูมิทัศน์นะครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เราจะมีงาน 40 ปีภูมิทัศน์ครับ อาจารย์ครับอาจารย์อยากจะฝากถึงลูกศิษย์ลูกหาหรือคนรักต้นไม้คนรักสิ่งแวดล้อม หรือชาวภูมิทัศน์ยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องที่เราเดินทางมาถึง 40 ปีนะวันนี้แล้วครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะอาจารย์อยากเห็นหน้าลูกศิษย์ ทุกคนเลย เนาะ ก็พูดง่ายๆคิดถึงอ่ะ หรือนี่อาจารย์เล่น Facebook ถ้าวันเกิดใครอาจารย์ก็จะอวยพรด้วยนะจะ SPD ไปด้วย
ครับ
นะเพราะว่าอาจารย์ก็เข้าใจพวกเรามีความผูกพันกัน ครั้งหนึ่งอาจารย์ตอนเกษียณใหม่ๆอาจารย์ก็มีโอกาสตอนนั้นก็คิดว่า จะท่องเที่ยวละท่องเที่ยวเพราะว่าเวลาก่อนหน้านั้นสอนที 4-5 วิชาต่อเทอมเนาะ
ครับ
ตอนหลังเราก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องหลักเราละนะก็ไปเที่ยวภูเก็ตอยู่ครั้งหนึ่งนะ
ครับครับ
ลูกศิษย์แห่กันมาไม่รู้มาจากไหนอะ โต๊ะอาหารตอนเย็นอ่ะ30-40 คนบอกให้มึงอยู่ที่นี่กันหมดเลยเหรอ เลย ก็ นั่นครั้งแรกนะพอครั้งต่อมามันก็ยังมากันอีก
ครับ
คือพวกเราถ้าได้ข่าวอะไรเนี่ยก็จะส่งข่าวกันแล้วก็มากันพยายามมากันเต็มที่อาจารย์รู้สึกซาบซึ้งมากเลยเนาะมันเหมือนอะไรอ่ะเหมือนไก่อ่ะมันบิน อยู่ในเมือง บนหลังคามันตกไม่ถึงพื้นอ่ะ มันไปได้ทั่วหมดเลยนะอาจารย์ ก็คิดถึงอย่างนั้นน่ะแล้วก็ขอให้พวกเรามากันเนาะมาเจอหน้าเพื่อนฝูงด้วยเจอหน้าอาจารย์อาจารย์ยังอยู่นะยังอยู่
ครับ
ยังมีแรงพอที่จะมาร่วมสังสรรค์กับพวกเราไม่ใช่คนเดียว
อาจารย์ยังสอนอยู่ที่นี่
ช่วยสอนอยู่
ช่วยสอนอยู่นะครับ
แต่ปีนี้นะเขาก็ไม่ให้สอนแล้ว
ครับ
อะไรก็บอกว่าเกิน60 75ห้ามแล้วอาจารย์พอดีครบ75แต่ว่าคณบดีก็ยังบอกว่าอาจารย์ยังมาช่วยเราได้อยู่บางอย่างเนาะ
ครับ
โอเคผมก็ถือว่า ช่วยจนกว่าจะหาไม่แล้ว
ครับ
นะเพราะว่าเราก็เกิดมาเพื่อการนี้แล้วล่ะ
ครับ ก็นี่คือเรื่องราวของชาวภูมิทัศน์และก็ผู้ที่สร้างขึ้นมานะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องของเพื่อนชาวภูมิทัศน์ เราต้องมาเจอกันนะ พลาดครั้งนี้นะอาจารย์10 ปีข้างหน้านะ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
อ่า อ่า ครับ ครับ ขอบคุณครับ โอเคนะ
เวลามาแล้วครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่ข้างหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย อาจารย์ครับทางนี้นะครับ แบบนี้ครับแบบนี้ครับนิ้วก้อยครับนิ้วก้อย
อืม